เดี๋ยวจะมาเล่นเกมนี้กับน้องพลอยกันนะคะ
ไปเลย
ใครได้ห้าคู่ก่อนคนนั้นชนะ มา
มาเลย
ชึบ อะไรวะ
เอ้ย
นี่นี่นี่ จับ
นี่
อุ้ยจับ
นี่นี่นี่ อะไรวะ
อันนี้นี่นี่ อ่ะหนึ่งสองสาม เกมเกมเกม
อะไร
เอาของอีกหนึ่งสองสาม
นี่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 
เอ้ย หนึ่งสองสาม อะไรวะ
โดเรมอนโดเรมอน
เฮ้ย เอ้ยโดเรมอนเหรอ
ได้เหรอ
ใช่ปะ
ได้ไหม
ใช่ไหมอ่ะ
โดเรมอนไง
เออโดเรมอนก็ได้
แมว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 
โอ้ย หนึ่งสองสาม
นี่นี่
น้องพลอย
ชนะค่ะ